ระวังครับอย่าชุดอย่าชุดมันมีครับ บอกให้อย่าชุด
เรือเรือแตกนะครับตอนนี้
ที่ barrier หมดเลยนะพี่ทั้งก้อนเนี่ยระวังระวังระวังเบาเบา เบาเบาเบาเนี่ยเนี่ยเนี่ย มานี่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 
ก่อนหน้านี้นะคะทางเปิ้ลนาครศิลาชัยก็เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่หาดใหญ่แต่กลับเป็นผู้ประสบภัยแทนจนได้ออกมาโพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือค่ะซึ่งทางภรรยาจูนกัสมาได้แจ้งว่าติดต่อเปิ้ลนาครไม่ได้หลังผ่านไปกว่าสี่ชั่วโมงจูนกัสมาก็ได้โพสต์คลิปอัปเดตสถานการณ์ระบุว่าวินาทีที่พี่ๆตำรวจและพี่ๆทหารไปช่วยเหลือพี่เปิ้ลออกมาได้เมื่อสักครู่นี้สถานการณ์ตอนนี้น่าสงสารหดหู่มากทางทีมพี่เปิ้ลจะรีบนำทีมงานกลับไปรับพี่ๆรอก่อนนะคะกลับไปรับพี่ๆแน่นอนอาหารโรงครัวแม่จูนก็กำลังทำกันแบบไม่ได้พักส่งออกทุกมื้อทำอาหารให้เต็มที่สุดๆรอพรุ่งนี้นะคะนาครกับทีมกลับไปวางแผนกันใหม่นะคะ ในคลิปค่ะเปิ้ลนาครกำลังนั่งเรือออกจากพื้นที่น้ำท่วมท่ามกลางเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่ติดอยู่บนอาคารบ้านเรือนโดยรอบซึ่งเปิ้ลก็สะเทือนใจจนร้องไห้ออกมาค่ะพร้อมบอกว่าเราไม่สามารถช่วยคนได้ตอนนี้คนเยอะมากที่ต้องการออกจากบ้านกำลังเราไม่พอทุกคนต้องการทุกคนกำลังจะตายหมดแล้วภายหลังออกมาเปิ้ลก็ได้อัปเดตผ่าน เฟซบุ๊ก ว่ารอดแล้วออกมาได้แล้วน้ำท่วมหาดใหญ่ใจร้ายมากหนักที่สุดในรอบสิบสี่ปีตั้งแต่ช่วยน้ำท่วมมาพรุ่งนี้กูจะสู้ต่อแจ้งมาเกินกำลังผมแล้วครับรัฐบาล ล่าสุดค่ะเปิ้ลนาครได้โพสต์คลิปขณะเข้าช่วยเหลือนายกเทศมนตรีเมืองปากพูนค่ะซึ่งเปิ้ลบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเคสเลยนะคะที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเนื่องจากเจ็ทสกีท้องแตก วินาทีเข้าชาร์จช่วยสองอาสามารู้ทีหลังว่าท่านคือนายกเทศมนตรีเมืองปากพูนนครศรีธรรมราชติดอยู่กลางแม่น้ำเชี่ยวเรือกำลังจะคว่ำท่านสติดีมากเป็นเคสที่กลัวที่สุดในชีวิต
ไปยืนแล้วครับ ยืนบนขอบสะพานแล้ว จริงๆอ่ะ โอเคลงไปนั่งยองๆแล้วเดินเดินซอยเข้าไปแต่น้ำมันไหล มามาลงมาแล้วลงมาแล้วห่วงยางไว้ กลัวจะไปติดราวนอก ฮะ ไปไปส่อง
นั่นไปส่อง
ยางหน่อย ไปส่องไปส่อง ส่องแล้วส่องแล้วส่องแล้ว
ลากเข้าฝั่งนู้น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
น้ำมันกดครับมันกดมันกดน้ำกดครับมันกดกำลังลงตอนมีน้ำหนักหนึ่งคนอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋ออ๋อไม่รู้แล้วเขาจะอยู่ขอบจะเข้าริมหรือเปล่า
ไม่ได้ต้องต้องเลี้ยงต้องดึงนั่นแหละดึงเชือกเข้าไปนั่นแหละ
มันมีเสาอะไรไหมนั่นน่ะเสาอยู่ไหม
ใช่ครับมีเสาไม้อยู่
มีเสาไม้ มีหัวใจมาก
จับเรือเลย
ตรงนั้นมันเที่ยวมันเกาะเรือมันเกาะไม่ได้
ดึงเชือกมาเลยเหรอ
คือถ้าดึงเชือกมามีโอกาสจมได้
จมเลยพี่ถ้าจมดึงสุดก็จม
มาแล้ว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  มาแล้ว เฮ้ยไปดูเรืออีกลำ standby ไว้ดิ
เออต้องไปเอาเรือ
เฮ้ยไปเอาลำสีฟ้าใครก็ได้ทีมเราก็ได้ใครไปดู standby ไว้ลำหนึ่ง
น่าจะได้
ลำสีน้ำเงินอ่ะออกมาได้ไหม
ไฟไฟไฟ
สีน้ำเงินพี่เปิ้ล ไม่ใช่อีกลำหนึ่ง มาแล้ว ขึ้นมาได้ยัง
ใกล้แล้วนั่นถึงแล้ว นิดนึง กำลังสาวใช่ไหม
ไม่ถ้าดึงเชือกลากไม่ได้เพราะลิงบุยมัน มันกด
น้ำใช่ครับพี่
ลิงบุยมันกด แต่ถ้าเป็นทูบเมื่อกี้ตีลังกาเลยตอนเรือดึงอ่ะถ้าน้ำเชี่ยว ทูบไม่เหมาะสม
ห่วงยางอยู่ ผมห่วงอะไรผมห่วงเชือกพันเอาอย่างเดียวเลยครับ ไม่ได้
วินาทีเจ็ตสกีท้องแตกกำลังจะจม ขณะเข้าช่วยท่านนายกกลางแม่น้ำที่เชี่ยวมาก ช่วยได้แค่คนเดียว ตัวเองก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด เคสนี้กลัวที่สุดในชีวิตเลย
เรือเรือแตกนะครับตอนนี้
พี่ barrier หมดเลยนะพี่ทั้งก้อนเนี่ย
น้ำน้ำมันลงแล้วครับ เรือ เรือเรือแตก
พี่ต้องเข้าตรงนี้นะตรงนั้นชุดเลยนะพี่ barrier
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ตรงนี้ตรงนี้พี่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 
ตรงนั้นพี่ barrier
ระวังระวังระวังเบาเบา เบาเบาเบาเนี่ยเนี่ยเนี่ย มานี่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 ได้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 
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเข้า curve ตรงนี้พี่เปิ้ล เข้ามานี่ก่อนนี่พี่เปิ้ลเข้านี่ก่อน ระวัง curve ระวัง curve ได้ไง พี่เปิ้ลเลยพี่เก้า